สาธุ สาธุ เจ้าตำรับนะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 7 เดือนมิถุนายน 2566 พลตำรวจตรีพงษ์พิชญ์ วงค์สวัสดิ์ ได้มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินทร์แปง จงปกปักรักษา พลตำรวจตรีพงษ์พิชญ์ วงค์สวัสดิ์ ขอมีพลานามัยแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลานามัย เจริญด้วยโภคสมบัติ ทรัพย์สินเงินทอง อายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกทิพาราตรีกาลทุกเมื่อเทอญ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัต
วันตะราโย สุขี ทีฆายุโก
ภะวะ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง
วุฑ
ฒาปะจายิโน จัตตาโร
ธัมมา
วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ